สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องดูดวงกับฐิติ วันนี้นะครับเป็นการดูดวงในเรื่องทั่วๆไปนะครับ ของคนที่เกิดในวันพุธนะครับ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูดวงกันนะครับ ผมจะมาคุยกับท่านนะครับ เกี่ยวกับวันดีๆของคนวันพุธนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนนะครับ เอ่อต้องบอกกับคุณวันพุธอย่างนี้นะครับ ว่าในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะครับ คุณวันพุธเดือนนี้ไม่มีไม่ไม่ค่อยมีวันดีๆสำหรับคุณเลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ อย่างไอ้ประเภทวันประเภทเปิดร้านใหม่ หรือไปสมัครงานใหม่นะครับ วันดีๆก็ไม่มีนะครับ ผมดูจากหน้าไพ่แล้วไม่มีเช็คสองคนแล้วไม่มีนะครับ แล้วนะครับ กรณีที่แบบอยากจะลงทุนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอะไรพวกนี้นะครับ วันที่ดีๆก็ ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่ามันมีพอประเภทวันประเภทประเภทก้อมแก้มก้อมแก้มพอจะนะครับ ถ้าท่านคันไม้คันมืออยากจะลงทุนนะครับ ก็มีวันประเภทก้อมแก้มก้อมแก้มได้นะครับ ก็ต้องเป็นวันนี้ครับ เป็นวันเสาร์ครับ เพราะวันเสาร์เนี่ยนะครับ ได้ไพ่หกเหรียญนะครับ เออหกเหรียญเนี่ยมันก็โอเคเนาะ กลางๆนะ ไม่ not so good เออเขาเรียกอะไร not so good not so bad เนี่ยนะครับ อยู่กลางๆก็พอจะได้อยู่นะครับ หรือกรณีนะครับ หลงรักสาวอยากจะบอกสาวนะครับ หรือจะไปขอสาวเนี่ยนะครับ วัน วันดีๆของคุณวันพุธในเดือนกันยานะครับ ก็ไม่เห็นนะครับ แต่ก็ยังมีแบบเพศก้อมแก้มได้นะครับ ก้อมแก้มได้ก็เป็นวันพุธครับ วันพุธเนี่ยนะครับ พอจะก้อมแก้มได้นะครับ เพราะว่าเป็นไพ่หกถ้วยครับ ไพ่หกถ้วยก็เป็นไพ่ความรักนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เซนส์มันหมายถึงนะครับ ได้แฟนเด็กนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะครับ เจอไพ่ใบนี้ก็อาจจะหมายความว่าได้แฟนอายุน้อยกว่า หรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะครับ ก็อาจจะได้หนุ่มๆหรือน้องๆนะครับ มาเป็นแฟนก็ได้นะครับ แล้ววันที่ผมเนี่ยครับ ไม่อยากให้ท่านทำอะไรเลยนะครับ นอกจากสวดมนต์ไหว้พระทำบุญนะครับ ก็ต้องเป็นวันจันทร์ครับ เพราะว่าวันจันทร์เนี่ยนะครับ ไพ่ได้ไพ่เดทเลยนะครับ ดูจากหน้าไพ่ก็รู้นะครับ ว่ามันเป็นไพ่ไม่ดีเอามากๆเลยนะครับ แล้วต้องบอกคุณวันพุธนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ นอกจากไพ่เดทแล้วเนี่ยนะครับ ในหน้าไพ่คุณก็มีมีไพ่แปดดาบอีกนะครับ งั้นเดือนนี้นะครับ มีโอกาสไปทำบุญได้ ไปทำบุญเลยนะครับ แนะนำอย่างแรงๆเลยนะครับ เลคคอมเมนต์แรงๆเลย ว่าคุณวันพุธนะครับ ไปทำไปทำบุญนะครับ แล้วพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยอยากจะเสริมนิดนึงนะครับ ว่าคุณวันพุธนะครับ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะครับ เหมือนเป็นเดือนแห่งการทดสอบนะครับ ทดสอบจิตใจของคุณนะครับ เดือนหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเดือนนี้จะมีบททดสอบนะครับ ทั้งเรื่องการงานแล้วก็เรื่องความรักครับ คุณวันพุธครับอย่างที่ผมบอกคุณตะกี้นะครับว่าในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับชีวิตคุณเนี่ยนะครับเหมือนมีบททดสอบนะครับ ส่วนมีบททดสอบยังไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มาดูหน้าไพ่ใบแรกของคุณวันพุธนะครับประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนนะครับเป็นรูปอัศวินถือดาบครับ อัศวินถือดาบหมายความว่ายังไงนะครับก็หมายความว่าเดือนนี้นะครับคุณมีเรื่องที่แบบฉุกคิด ฉุกคิดมากมายนะครับแล้วก็เรื่องมาก็ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยนะครับอารมณ์หงุดหงิดหุนหันพลันแล่นต้องรีบแก้ปัญหากันพันละวันเลยนะครับคุณเนี่ยนะครับเดือนนี้นั่งไม่ติดอยู่กับที่แล้วครับไปตรงนั้นทีไปตรงนี้ทีนะครับแล้วเป็นลักษณะไปแบบรีบร้อนด้วยนะครับแล้วก็รีบร้อนไปตรงนั้นตรงนี้แล้วดูลักษณะเป็นเจ้าอารมณ์ด้วยนะครับตอนนี้ใครทำอะไรให้นี่นะครับให้ทำอะไรไม่พอใจหงุดหงิดนี่นะครับคุณใส่เลยนะครับอารมณ์พุ่นพล่านมากๆเลยนะครับ แล้วเรื่องที่เข้ามากระทบของคุณเนี่ยนะครับทำให้คุณเป็นคนแบบนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมอธิบายเนี่ย มายังไงนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นข้างๆไพ่ใบแรกของคุณเนี่ยนะครับ เป็นไพ่แปดดาบครับ ไพ่แปดดาบมันหมายความว่ายังไงนะครับเอาเรื่องดาบก่อนนะครับดาบปัญหามันหมายถึงปัญหาอุปสรรคสิ่งที่เข้ามากระทบจิตใจเรานะครับ แล้วดูแปดดาบนี่เป็นเหมือนกับว่าเออเป็นอุปสรรคที่เข้ามานะครับแล้วเรา เราหาทางออกไม่ได้นะครับหาทางออกไม่ได้เราหาทางแก้ไขไม่ได้นะครับชีวิตเหมือนกับถูกมัดตามัดมือมัดมัดตัวอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็มีดาบรอบๆตัวเลยนะครับ แล้วถามว่ารายละเอียดในเรื่องที่เราไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้นะครับหาทางออกไม่ได้มันเป็นเรื่องอะไรนะครับก็ดูจากไพ่ใบนี้นะครับได้ไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยนะครับก็น่าจะมาจากเรื่องการเรื่องงานนะครับไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นพนักงานบริษัทก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้คุณน่าจะมีปัญหานะครับ ต้องบอกก่อนนะครับคุณได้ไพ่ เก้าไม้เท้าเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะครับหมายเอ่อเอาไม้เท้าก่อนหมายถึงหน้าที่การงานนะครับความขยันหมั่นเพียรความกระตือรือร้นของคุณเนี่ยนะครับ เก้าไม้เท้าก็หมายความว่าคุณเป็นคนเก่งนะครับคนคนเก่งแต่ตอนนี้รู้สึกสถานการณ์เหมือนกับคุณโดนกลั่นแกล้งอะครับคุณโดนกลั่นแกล้งคุณโดนให้ร้ายจากคนรอบข้างเลยนะครับ แล้วคนที่มากลั่นแกล้งให้ร้ายคุณเนี่ยเป็นใครนะครับก็ดูจากหน้าไพ่นะครับ ก็น่าจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่านะครับหรือถ้าไม่ใช่คนอายุมากกว่าก็มี เป็นคนที่มีอิทธิพลเนี่ยในชีวิตคุณนะครับชีวิตคุณนะ แล้วน่าจะเกี่ยวกับเงินเงินทองทองด้วยนะคนที่มาให้ร้ายมาอะไรเงี้ยนอกจากมี เงินทองแล้วนะครับก็มีอิทธิพลด้วยนะครับ กลับมาดูไพ่ใบนี้นะครับใบข้างล่างเนี่ยนะครับเป็นไพ่สองไม้เท้าก็หมายความว่าคุณคนนี้นะครับเป็นไปได้นะครับ หมายความว่าอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานคุณก็ได้นะครับหรือคนที่คอยสนับสนุนคุณมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับคนที่เคยให้การสนับสนุนอย่างดี ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยเขาเป็นมิตรแท้เขาเป็นคนที่แบบ เข้ามาช่วยเหลือคุณเนี่ยนะครับเป็นไปได้นะอย่างที่บอกเนาะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้เป็นหัวหน้างานก็ได้เป็น business partner ก็ได้เป็นลูกค้ารายใหญ่ก็ได้นะครับดูแล้วแบบว่า คนเหล่านี้นะครับหรือเป็นคนอื่นๆก็ได้ที่มีอิทธิพลในชีวิตคุณนะครับในชีวิตหน้าที่การงานของคุณนะครับในฐานะพนักงานบริษัทหรือเจ้าของธุรกิจก็ได้นะครับแล้วที่สำคัญนะครับไอ้เรื่องที่ตอนนี้นะครับถูกคุณถูกใส่ร้ายถูกบีบถูกอะไรก็แล้วแต่นะครับมาจากคนสองคนนี้นะครับคนประเภทที่ผมบอกนะครับ ก็น่าจะมาจากเรื่องอะไรนะครับสาเหตุหลักเป็นอะไรนะครับก็น่าจะมาจากเรื่องผลประโยชน์นะครับ ตอนนี้เนี่ยครับดูแล้วเนี่ยนะครับคุณน่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับหรือมีปัญหากับผลประโยชน์นะครับกับพวก business partner กับเพื่อนร่วมงาน กับ ขาใหญ่นะครับอาจจะเป็นลูกค้ารายใหญ่หรืออาจจะมีปัญหากับคู่แข่งก็แล้วแต่เนี่ยนะครับดูแล้วนะครับมันเกี่ยวกับเงินเงินทองทองของมีค่าผลประโยชน์นะครับและดูแล้วเป็นผลประโยชน์หลายๆทางเลยนะครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับคุณไปมีปัญหากับขาใหญ่แล้วคุณก็โดนขาใหญ่ให้ร้ายเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองสุดท้ายปัญหานี้จะเป็นยังไงนะครับก็ต้องบอกนะครับ ปัญหานี้จบนะครับเพราะมีไพ่เดทขึ้นนะครับปัญหานี้จบ แต่จบยังไงเนี่ยครับมันเป็นปัญหาตรงนี้แหละครับปัญหาตรงนี้ที่คุณกำลังเผชิญอยู่มันจบนะครับเพราะมีไพ่เดทขึ้นมานะครับหมายความว่าจบ เพียงแต่ว่าเซนของไพ่เดทนะครับการจบของไพ่เดทเนี่ยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือมันจบถามว่าจบไหมจบแต่จบยังไงต่างหากนะครับ ถ้าโดยทั่วๆไปนะครับถ้ามีไพ่เดทขึ้นมาไพ่ เก้าไม้เท้าอย่างนี้นะครับถ้าคุณเป็นพนักงานประจำนะครับโอกาสที่คุณจะตกงานเนี่ยนะครับเป็นไปได้สูงเลยนะครับ ผมใช้คำนี้นะว่าโอกาสนะอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าคุณอยู่ต่อไปคุณก็ไม่มีอนาคตนะครับถ้าคุณเป็นพนักงานประจำ หรือในกรณีที่คุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับแล้วมีปัญหากับ business partner นะครับคุณถูก business partner ให้ร้ายในเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนี่นะครับ ก็จบเหมือนกันนะครับจบนะครับ จบสองอย่างนะในความรู้สึกผมนะครับหนึ่งธุรกิจคุณจบไปเลยสองคือธุรกิจคุณอยู่อ่ะคุณอยู่ก็แต่ก็เหมือนตายอ่ะเข้าใจไหมอยู่ก็เหมือนตายอ่ะคือทำอะไรต่อไปไม่ได้แล้วอ่ะธุรกิจมันก็จะนิ่งๆต่อไปมันก็จะนิ่งๆธุรกิจก็ไม่เจริญก้าวหน้านะครับ แล้วนี่คือปัญหาแรกนะครับที่ทำให้คุณแบบ แก้ปัญหาลำบากมากนะครับตกอยู่ในภวังค์ไม่สามารถจะแก้ปัญหารู้สึกว่ามันจนตอกไปหมดนะครับและมาดูปัญหาต่อไปที่คุณกำลังกำลังเผชิญในเดือนนี้นะครับคุณวันพุธนะครับ ดูแล้วคุณก็น่าจะมีปัญหาเรื่องความรักเนาะ เพราะตอนนี้เท่าจากดูจากหน้าไพ่นะครับผมเห็นไพ่หกถ้วยเนาะหกถ้วยมันขึ้นในดวงชะตาคุณนะครับถ้วยมันหมายความว่ายังไงถ้วยมันหมายถึงความรักอารมณ์ความปรารถนาความสุขใจต่างๆนะครับ ไพ่หกถ้วยก็หมายความว่านะครับตอนนี้คุณพบรักกับใครสักคนนะที่มีอายุน้อยกว่าเนาะอายุน้อยกว่าแล้วก็เป็นคนคุ้นเคยอ่ะคนคุ้นเคยคนเห็นหน้าเห็นตากันนะครับอาจจะเป็นคนที่เคยเจอในอดีตก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าเคมีมันไม่ปิ๊งปังกันช่วงก่อนหน้านี้มันมาเคมีมันมาตรงกันในช่วงนี้นะครับแล้วดูจากหน้าไพ่นะครับอย่างที่บอกเนาะเป็นคนเก่าคนแก่ที่เคยเจอกันนะครับและดูแล้วท่าทางนะครับเป็นคนในแวดวงเดียวกันเนี่ยนะครับถ้าคุณทำอาชีพอะไรอยู่เนี่ยนะครับอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานร่วมอาชีพของคุณนะครับหรือไม่ก็ทำงานที่เกี่ยวข้องกับคุณเนี่ยนะครับเพราะมันมีไพ่ไพ่ไม้เท้าขึ้นข้างๆนะครับขึ้นข้างบนเนี่ยนะครับอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับก็อาจว่าคนเนี้ยไม่ใช่คนอื่นคนคนไกลครับเพื่อนร่วมงานหรือไม่ก็คนที่ทำงานลักษณะสายงานเดียวกันเนี่ยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับมีไพ่ลักษณะสองไม้เท้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็หมายความว่านะครับไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะครับ ก็หมายความว่าถ้าคุณเป็นคนคนกรุงเทพนะครับก็อาจจะไปเจอคนหาดใหญ่ หนุ่มหาดใหญ่สาวหาดใหญ่คนอุบลอุดร คนเชียงใหม่นะครับที่อยู่ต่างถิ่นกันนะครับ และความรักครั้งนี้เนี่ยนะครับคุณคาดหวังถึงขั้นแต่งงานแต่งการมีลูกเลยนะครับเพราะมีไพ่สามถ้วยขึ้นนะครับ คุณคาดหวังว่าจะแต่งงงแต่งงานผูกข้อมือจดทะเบียนมีลูกมีเต้ากันได้เลยนะครับ แต่แล้วนะครับความรักที่มันดูแล้วมันจะดีนะครับสดใสร่าเริงเลยนะครับมันมีไพ่เดอะมูนขึ้นมานะครับก็หมายความว่ามันผิดหวังรักครั้งนี้มันน่าจะผิดหวังนะครับคุณก็ซึมเลยนะครับซึมเศร้าคิดมากวิตกเลยว่าทำไมชีวิตนี้ ความรักมันต้องผิดหวังนะครับ เพราะหน้าจากหน้าไพ่นะครับผมดูแล้วนะครับคุณน่าจะไปพบความจริงอะไรบางอย่างนะครับเพราะมันมีเจ็ดถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็หมายความว่า เออคุณน่าจะพบความจริงนะครับว่าสาวเจ้าที่เห็นว่าน่ารักเป็นคนอายุน้อยกว่านะครับอยู่ในแวดวงเดียวกันและคิดจะแต่งงานนะครับ สาวเจ้าน่าจะเป็นคนเจ้าชู้นะครับเจ้าชู้เจ้าชู้มากๆเลยนะครับเพราะว่าเจ็ด เจ็ดถ้วยมันขึ้นนะครับแล้วก็แจกจ่ายความรักไปให้คนทั่วไปเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วสุดท้ายคุณจัดการกับความรักครั้งนี้ยังไงนะครับคุณพบว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้แจกจ่ายความรักไปทั่วเนี่ยนะครับ ความรักก็จบครับ ความรักก็จบครับคุณน่าจะเอ่อถ้าไม่ใช่คุณก็เขานะครับเลิกนะครับด้วยดีเออเออไม่ใช่เลิกด้วยดีเลิกเลิกกันเลิกกันแต่ด้วยดีหรือเปล่าเนี่ยนะครับคงไม่ได้ด้วยดีอ่ะคือคือคงเลิกนะครับคงเลิกเพียงแต่ว่าคุณนะครับตัดใจไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณมันมีไพ่เดอะมูนอยู่นะครับไพ่คิดมากคิดถึงนะครับแล้วมีไพ่แปดดาบนี่ก็คิดเหมือนกันนะครับ มีคิดเหมือนกันนะครับก็ยังเหมือนกับว่าเลิกก็เลิกอ่ะเลิกก็เลิกส่วนหนึ่งละเลิกก็เลิกแต่ว่า ไอการจะตัดใจเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องยากไอ้ ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องใช้คำนี้นะไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเพราะว่าคุณยังคิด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 แล้วก็คิดคิดคิดอยู่นะครับแล้วก็มีไพ่นี่คิดอีกนะครับมีไพ่คิดถึงสามใบเลยนะครับ แสดงว่าโอ้โหครั้งนี้นี่ทำให้ประสาทแดกเลยนะครับใช้คำนี้เลยนะครับโอ้โหคิดขนาดนี้นะไพ่คิดขนาดนี้ประสาทแดกแล้วนะครับคุณถึงอยู่ในสภาพวุ่นวายใจประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่ก็คือดวงทั่วๆไปนะครับของคุณวันพุธนะครับประจำเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับ แล้วผมนะครับจะมาเก็บตกนะครับรายละเอียดอื่นๆนะครับที่ไพ่อยากจะให้ คุณทราบนะครับเกี่ยวกับดวงชะตาคุณในช่วงกันยายนนี้นะครับไพ่ใบแรกที่ผมนี่ครับให้ความสำคัญเลยนะครับตรงไปที่ไพ่เดทเลยนะครับ ไพ่เดทมันหมายความว่ายังไงนะครับไพ่เดทมันหมายความว่าขึ้นในหน้าไพ่คุณเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่จะบอกนะครับดวงคุณตกครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะฟันธงแบบแรงๆนิดนึงครับดวงคุณตกนะครับเอ่อไพ่เดทก็ยังแปลถึงโรคร้ายต่างๆนี่นะครับถึงขั้นผ่าตัดก็ได้ถึงขั้นแบบร้ายแรงกว่านั้นก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่พูดต่อนะร้ายแรงก็ได้นะครับเสียทรัพย์เสียสินก็ได้นะครับอย่างกรณีนี้นะครับดูจากหน้าไพ่คุณก็เสียงานเสียธุรกิจนะครับ แล้วที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะครับไพ่ใบนี้มันขึ้นไอ้ตรง ตรงตำแหน่งของบ้านไอ้สองไพ่สองตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งเกี่ยวกับบ้านบ้านคนในบ้านเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเรื่องเลวๆร้ายๆที่เรากำลังพูดถึงนี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะครับเกิดขึ้นกับคนในบ้านก็หมายความว่าอาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณก็ได้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านหรือถ้าในบ้านคุณนะครับนอกจากครอบครัวคุณอยู่แล้วมีคนอื่นมาอยู่อีกนะครับก็หมายถึงคนในครอบครัวไม่ใช่คนในครอบครัวคนในบ้านนะครับใครสักคนหนึ่งนะครับอยากจะบอกอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเรื่องที่สองนะครับที่อยากจะเตือนกันก็คือว่านะครับ ในดวงในเดือนนี้นะครับคุณมีไพ่คิดนะครับคิดมากนะครับมีไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยก็คิดมากนะครับมีไพ่แปดดาบนี่ก็คิดมากนะครับมีไพ่ The Fool ไม่ใช่ครับ The Moon เนี่ยครับคุณก็คิดมากนะครับก็ต้องรับรักษาสุขภาพนิดนึงนะครับ เอ่อเดือนนี้คุณอาจจะนอนดึกนอนดึกจิตตกคิดนู่นคิดนี่ไปนี่นะครับมันจะอะไรยังไง เอ่อสิ่งแรกนะครับถ้าอย่างต่างๆก็คือปวดหัวปวดหัวแล้วก็พัฒนาเป็นไมเกรนไมเกรนก็อาจจะเป็นพัฒนาเป็นไบโพล่าเป็นอะไรพวกนี้นะครับนอนไม่หลับกระสับกระส่ายเลยนะครับดูแล้วทรมานมากๆเลยนะครับต้องนะครับต้องนะครับสิ่งที่จะทำนะครับ ทำบุญครับ ทำบุญไหว้พระทำสมาธิเนี่ยนะครับเพราะว่าไพ่มันขึ้นใบนี้นะครับแนะนำอย่างหนักเลยนะครับไม่ใช่ว่าทำบุญเพราะว่าคุณคิดมากอย่างเดียวนะทำบุญเพราะว่าคุณมีไพ่เดทขึ้นนะครับขึ้นในเคสอาจจะตัวคุณหรือคนในครอบครัวคนในบ้านก็แล้วแต่นะครับทำบุญไหว้พระสวดมนต์บริจาคเงินนะครับดีที่สุดเลยนะครับเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาชี้ชัดๆนะครับ และดวงในเดือนนี้นะครับมีดวงเดินทางด้วยนะครับเพราะว่ามีไพ่สองไม้เท้าขึ้นมามีไพ่อัศวินถือ ดาบขึ้นมาเนี่ยครับคุณมีดวงเดินทางนะครับแล้วก็เป็นดวงทางเดินดวงดวงเดินทางประเภทถี่ๆด้วยอ่ะจากเดิมที่ไม่ค่อยถี่เท่าไหร่นะครับเดือนนี้จะถี่นิดนึงนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่จะบอกเกี่ยวกับไพ่อัศวินนี้ก็คือว่า เออมันเป็นแบบเดินทางประเภทรีบร้อนอ่ะจากตรงนั้นทีไปตรงนี้เนี่ยรีบร้อนไปหมดเลยนะครับแบบ มันฉุกละหุกอ่ะต้องบอกนะเดือนนี้มันมีเรื่องที่แบบเดินทางแบบฉุกละหุกเยอะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็จะบอกว่ายังไงอีกนะครับมีไพ่สองไม้เท้าเนี่ยนะครับขึ้นมาสองไม้เท้าแล้วก็มีเก้าไม้เท้านะครับเดือนนี้อาจจะวุ่นวายหน่อยนะนอกจากเดินทางแล้วเนี่ยนะครับแล้วเดินทางอย่างรวดเร็วนะครับชีวิตคุณเหนื่อยนะครับทำงานเจ็ดวันต่อสัปดาห์เลยนะครับเหนื่อยนิดนึงนะครับ อะไรอีกอ่ะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้เนาะ มาดูเรื่องเรื่องอาชีพกันบ้างนะครับช่วงนี้ช่วงไวรัสโควิดระบาดเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะหาอาชีพเสริมหรืออยากจะเปลี่ยนงานเนี่ยนะครับ ผมมีอาชีพแนะนำอย่างนี้นะก็คือว่ากรณีนะครับ ไพ่หกถ้วยเนี่ยมันขึ้นเนี่ยนะครับก็หมายความว่านะครับอาชีพที่เหมาะนะครับกับ หกถ้วยไพ่หกถ้วยนี่ก็คือเรื่องอะไรนะครับเกี่ยวกับเด็กนะครับเกี่ยวกับเด็กธุรกิจที่เกี่ยวกับเด็กนะครับขายเสื้อผ้าเด็กอาหารเด็ก ของเล่นเด็กของอะไรที่เกี่ยวกับเด็กนะครับหนึ่งของเล่นอะไรที่เกี่ยวกับเด็กสองก็คือว่า เกี่ยวกับพวกสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ว่าสัตว์เลี้ยงหมาแมวนกอะไรก็แล้วแต่ปลาเนี่ยนะครับอาหารหมาอาหารแมวเครื่องแต่งตัวหมาเครื่องแต่งตัวแมวของใช้หมาของใช้แมวอะไรเนี่ยทำได้นะครับ แล้วคุณมีไพ่ถ้วยเนี่ยครับขึ้นมากี่ใบอ่ะหนึ่ง สอง สามนะครับปกติไพ่ถ้วยเนี่ยนะครับเอ่อคนได้ไพ่ถ้วยก็หมายถึงพวกงานถ้วยเนี่ยงานคนไพ่ถ้วยเนี่ยมันเกี่ยวกับพวกงานบริการต่างๆนะครับให้ความสุขคนนั้นคนนี้เนี่ยนะครับ เอ่อก่อนหน้านี้ไม่มี ไวรัสโควิดเข้ามาก็อาจจะหมายพวกพวกงานโรงแรมงานเปิดรีสอร์ทอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ช่วงนี้พอดีไอ้พวกโรงแรมพวกรีสอร์ทอันนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับช่วงนี้มันมีโควิดมานะครับก็หมายความว่านะครับดูแล้วนะครับน่าจะเหมาะกับพวกงานทุกอาหารการกินนะครับอะไรที่เกี่ยวกับอาหารนะครับเปิดร้านอาหารเปิดร้านกาแฟเปิดร้านเบเกอรี่ขายผลไม้ขายดอกไม้ขายอะไรครับเกี่ยวกับอาหารของสวยๆงามๆเนี่ยช่วงนี้น่าจะเหมาะนะครับถึงแม้ว่าจะมีข้อข้อจำกัดในเรื่องเอ่อการนั่งกินในร้านไม่ได้ต้องส่งอย่างเดียวก็ก็ทนนิดนึงนะครับเพราะว่าคนอื่นที่เขาทำธุรกิจแบบเดียวกันเขาก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับก็ต้องอดทนนิดนึงนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับทั้งดวงดวงดวงโดยหลักๆนะครับแล้วก็รายละเอียดอื่นๆจากหน้าไพ่ที่มาเสริมนะครับ อ่ะก่อนที่จะจากกันในครั้งนี้นะครับผมมาสรุป สรุปหรือให้คำแนะนำกับคุณวันพุธนิดนึงนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับว่าชีวิตคุณเนี่ยนะครับมีคำแนะนำหรือบทสรุปยังไงนะครับก็คือ ไพ่แนะนำอย่างนี้นะครับอดทนนะครับอดทนให้มากๆเลยนะครับอดทนเข้มแข็งให้มากๆนะครับเพราะว่าดวงดวงเดือนนี้นี่ไม่ดีจริงๆนะครับต้องอดทนขนาดไหนอดทนระดับคิงเลยนะครับพระราชาเลยนะครับอดทนมากๆนะครับ ช่วงนี้นะครับมีโอกาสก็พยายามนะครับเออเขาเรียกอะไรอะเก็บเงินเก็บทองไว้หน่อยนะถ้าเพียงพอหารายได้จากทางอื่นได้นะครับก็เก็บเงินเก็บทองไว้สักหน่อยนะครับระวังโรคภัยไข้เจ็บนะครับก็ต้องบอกนะครับอย่างที่ตะกี้ไพ่เดทขึ้นมานะครับก็เตือนกันนะครับว่ามีโรคภัยไข้เจ็บมีเรื่องร้ายแรงนะครับไพ่สรุปก็ยังเตือนอยู่นะครับว่ามี โรคภัยไข้เจ็บนะครับตอนนี้นะครับของอะไรที่ไม่จำเป็นอย่าใช้จ่ายนะครับเก็บเงินเก็บทองไว้นะครับ รอโอกาสนิดนึงนะครับในเรื่องครอบครัวในเรื่องธุรกิจรอนิดนึงนะครับรอรอนิดนึงความสมบูรณ์แบบของธุรกิจหรือครอบครัวเนี่ยมันกำลังรออยู่ข้างหน้านะครับเพราะว่าอะไรทำไมผมกล้าพูดอย่างนี้นะครับ เพราะว่านี่นะครับไพ่สรุปนะครับไพ่ใบที่หกของใบไพ่แนะนำเนี่ยนะครับ มันเป็นอัศวินถือถ้วยครับ ก็หมายความว่านะครับในอนาคตอันใกล้ไม่ไกลเนี่ยนะครับจะมีนะครับมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะครับทั้งเรื่องการเรื่องงานและก็เรื่องความรักครับ เป็นไงบ้างครับเนื้อหาในวันนี้นะครับถ้าชอบนะครับก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆมานำเสนอนะครับ แล้วถ้าอยากจะสนับสนุนช่องนี้นะครับผมก็ฝากเลขที่บัญชีไว้ข้างล่างนะครับโอเควันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ